อยากจะแจ้งนิดนึงว่าหลังจากคลิปนี้เอฟอาจจะแบบมีการแบบ fade ไปบ้างนะทุกคน เพราะว่าหนึ่งคือตอนนี้แบบตัน <laughs> ในไอเดียนะ จะทำป้ายยาก็ไม่มีอันไหนอินที่แบบจะแบบพูดแล้วได้อรรถรสจะซื้อของช้อปปิ้งอีกก็ตังค์ไม่ค่อยมี <laughs> นะ ฉะนั้นช่วงหลังจากคลิปนี้ไปนะคะ ถ้าเกิดเห็นเอฟเฟกไปบ้างก็อาจจะอยากให้เข้าใจด้วยนะทุกคนว่าแบบมันมีความตันในไอเดียนู่นนี่นั่น มีแบบเรื่องงานช่วงนี้ก็เครียดด้วยเอฟค่อนข้างเครียดนะคะ แล้วก็นั่นแหละ นะ ก็ยังไงฝากด้วย ถ้าเกิดสมมติว่ามีคอนเทนต์ที่น่าสนใจก็จะทำเสนอออกมาเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าถ้าช่วงไหนหายไปก็ขอให้เข้าใจกันด้วยละกันเนาะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดี นี่ ที่จะมารีวิวน้องคนนี้เป็น Pochette Accessoires นะคะ เป็นตัววินเทจนะ เป็นตัวเชอรี่นะที่เอฟได้มานะคะ ก็จริงๆได้มายังไม่นานแต่ว่าได้ใช้ไปหลายครั้งชอบใช้มากเอาจริง ใช้บ่อยมาก <laughs> ใช้บ่อยมาก ไม่รู้ว่ามันเป็นการเห่อหรือว่ามันเป็นการชอบรักจริงๆนะคะ แต่ว่าเบื้องต้นคือใช้บ่อยมาก แล้วก็รู้สึกว่าชอบนะ ไม่ได้คิดว่าน้องจะใช้ง่ายใช้ดีขนาดนี้ แล้วก็ตอนนี้ก็เลยเข้าใจแล้วว่าทำไมน้องถึงเป็นที่ตามหาในตลาดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือสองหรือมือหนึ่งในช็อปนู่นนี่นั่น น้องเป็นที่ตามหามากๆ จนราคาแบบพุ่งสูงไปมือหนึ่งนี่คือแบบ 42,000 แล้วอะในช็อปอะ reseller คือไม่ต้องพูดถึง reseller คือไม่ต้องพูดถึงมือสองที่เมื่อก่อนเห็นกันแบบตัว monogram ปกติเนี่ยประมาณแบบ 9,000 12,000 อะไรเงี้ย ไม่เห็นแล้วนะทุกคนเดี๋ยวนี้ขั้นต่ำที่เจอคือ 19,000 ฮัลโหล ราคาพุ่งสูงมากค่ะ ก็ก่อนหน้านี้ไม่เคยคิดเลยว่าแบบมันจะยังไงทำไมมันต้องแบบขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จนได้น้องคนนี้มา แล้วก็ได้ลองใช้งานไปสักพักหนึ่งนะคะ ก็รู้สึกว่าเข้าใจแล้ว <laughs> เข้าใจแล้วว่าทำไมทุกคนถึงตามหา นะ ก็มาให้ดูก่อนนี่ ของ F ก็จะเป็นตัว Limited Cherry นะคะ ก็เป็นคอลเลกชันที่ทาคาชิมุราคามิออกแบบไว้นะ เป็นน้องเชอรี่2ลูกนะ แบบนี้จริงๆอ่ะ ถ้าเขาทำแบบเชอรี่รัวๆเนี่ยรัวๆด้านหน้าเนี่ยมันก็คงแบบน่ารักไปอีกแบบนึงอะเนาะ ก็เสียดายที่เขาไม่ตัดสินใจแบบนั้นนะคะ แต่ว่ามีเชอรี่2ลูกนี้เอฟก็ฟินแล้ว <laughs> มีแค่2ลูกก็ฟินแล้วชอบมากนะคะ ก็ประมาณนี้ด้านข้างก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็ด้านหลังก็จะไม่มีลายอะไรนะคะ นี่นะ ก็ด้าน ก้นก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ แล้วก็สาย สายตอนนี้ที่ F ใช้อยู่จะไม่ใช่สาย original ของมันแล้วนะคะ เพราะว่าสาย original ของมันเนี่ยค่อนข้างสั้นนะแล้วตอนแรก F ก็จะไปแบบ จะไปซื้อใน Shopee อ่ะที่มันเป็นสายเหมือนรุ่นใหม่ที่มันยาวหน่อยสะพายขึ้นไหล่ได้อะไรเงี้ยเอฟก็แบบลังเลลังเลมัวแต่ลังเลไปลังเลมาแล้วก็ไปนึกขึ้นได้ว่าเอฟอะมีใบลูกของตัว Neverfull อยู่นะซึ่งใบลูกของ Neverfull อ่ะเขามาพร้อมกับสายตัวนี้ทุกคนมันมาพร้อมกับสายตัวนี้อยู่แล้วนะคะก็เลยไปเอาออกมาแล้วก็เอามาใส่นะแทนสายตัว original ของน้อง ซึ่งไอสายของ Neverfull เนี่ยสายของใบลูก Neverfull เนี่ยมันไม่ได้ยาวเท่าตัวที่เป็นตัวรุ่นใหม่ที่มันขึ้นไหล่ได้อยู่ดีนะคะมันยาวกว่าตัววินเทจนิดนึงแต่ก็ไม่ได้ยาวเท่าตัวรุ่นใหม่นะก็ฉะนั้นเอฟก็เลยเอาห่วงตัวนี้มาใส่เพิ่มความยาว <laughs> เป็นห่วงที่ เอฟได้มาตอนที่ตอนนั้นเอฟได้ Alma PM มาใช่ไหมแล้วเอฟอยากจะลองทำ Alma PM เป็นตัว shoulder bag นะคะแล้วก็เลยเอาห่วงนี้มาคล้องเพื่อที่จะแบบคล้องสายเข้าไปอ่ะนึกออกใช่ปะแล้วทีนี้มันคล้องไม่ได้เพราะว่าตัวอะไหล่ของ Alma PM ตัว Multicolor ที่เอฟมีมันค่อนข้างหนานะคะฉะนั้นตัวน้องพวกเนี้ยก็คือเข้าไม่ได้ คล้องไม่ได้นะน้องก็เลยแบบเป็นหมันนะคะนอนแอ้งแม้งอยู่ที่บ้านนะก็พอได้อันนี้มาก็เลยแบบเกิดไอเดียเอาน้องมาคล้องกันแบบนี้ ช่วยเพิ่มความยาวสายฉะนั้นหลังจากที่เพิ่มความยาวสายแล้วถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ยาวเท่ารุ่นใหม่ก็เถอะนะแต่ว่ามันก็จะคล้องแขนได้นี่มันก็จะสะพายไหล่ได้แบบนี้นะคะเดี๋ยวยืนให้ดู นี่ก็จะสะพายไหล่ได้สบายๆแบบนี้ทุกคนนะถ้าเกิดใครไม่อยากซื้อสายใหม่ไม่อยากแบบไปหาสายใหม่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะคะก็แนะนำนะพวกต่อความยาวสายแบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะนี่ก็ประมาณนี้นะฉะนั้นก็จะมีหลายท่านมาถามเอฟนะว่าแบบมันสะพายแล้วติดไหล่ไหมอะไรไหมนะคะก็ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นสาย original ของมันเลยอะติดทุกคน สะพายแล้วมันแบบมันอยู่ใต้จักแร้พอดีอะซึ่งเอฟรู้สึกว่าแบบไม่ค่อยสบายตัวเท่าไหร่ นะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากสะพายไหล่แนะนำให้ซื้อสายแทนหรือไม่ก็เอาตัวพวกเนี้ยมาต่อสายเพิ่มความยาวเอาเองก็ได้เหมือนกันนะคะก็เอฟเห็นเขามีขายอยู่นะเป็นแบบเป็นลายมุกเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะคะแต่อันนี้เอฟแบบขี้เกียจซื้อไงก็เลยแบบDIY ตัวเองนะก็ค่อนข้างถือว่าเข้ากันอยู่นะเข้าไหมเข้าอยู่แหละ สีอะไรก็แบบเข้ากันเป๊ะเลยทุกคนมันนี่มันคือความบังเอิญหรือยังไงนะ ก็เข้ากันเป๊ะเลยถือว่าโอเคแล้วเอฟน่าจะใช้แบบนี้แหละไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้จบเรื่องสายด้านนอกมาเข้าสู่ด้านในของน้องนะคะที่เอฟบอกว่าใช้งานได้ดีนู่นนี่นั่นเนี่ยคือเอฟค่อนข้างเซอร์ไพรส์มากเอฟมีตัว Pochette Accessoires ที่มันเป็นตัว Multi Color อยู่ใช่ไหมทุกคนแล้วเอฟขายไปแล้วเนื่องจากว่ามันใส่ของไม่พอและเอฟไม่ได้ใช้เลยนะคะก็ตอนที่ได้น้องคนนี้มาก็เลยไม่ค่อยคาดหวังว่าจะได้ใช้น้องเยอะเท่าไหร่นะแต่พอลองใส่ของดูทุกคนอย่างที่เอฟเคยบอกว่า ช่วงเนี้ยเอฟของน้อยลง ของน้อยลงคือตอนนี้เอฟใส่ของข้างในอยู่แค่นี้ นี่ แค่นี้เองนะคะแล้วก็วันไหนที่ขับรถก็อาจจะมีแทรกกุญแจรถไปมุมตรงนี้เพิ่มขึ้นนะคะก็ถือว่าเพียงพอไม่แน่นเกินไปรูดซิปแล้วก็ยังแบบอย่างเงี้ยยังแบบสวยงามอ่ะไม่มีป่องไม่มีพองอ่ะเนี่ยดูดิ ก็ยังแบบดูดีมีชาติตระกูลนะคะก็มาดูกันว่าเอฟใส่อะไรไว้ข้างในบ้างนะ ซึ่งบอกก่อนว่าในคลิป unboxing อ่ะเอฟพูดหลายรอบมากเลยว่าเอฟจะไปหา organizer มาใช้ใช่ไหมทุกคนแล้วทีนี้สุดท้ายเอฟตัดสินใจไม่ได้ใช้เพราะว่าเอฟตั้งกระเป๋าตังเนี่ยไอกระเป๋าตัว card holder ของ Chanel ตัวเนี้ยเอฟตั้งเป็นแนวตั้งแบบนี้ซึ่งมันกำลังใส่ได้พอดีมากแล้วก็มันกำลังเป็นจุดที่มันไม่แบบซิปมันไม่กินอ่ะไม่กินอ่ะความสูงมันกำลังพอดีกันนะคะแล้วก็เอฟก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าเอา organizer มาใส่นู่นนี่นั่นมันก็อาจจะแบบสูงขึ้นมาอีกนิดนึงอาจจะแบบขึ้นมาแบบนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะปิดไม่ได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สุดท้ายก็เลยไม่ได้สั่ง organizer มาใช้นะคะทุกคนเพราะว่าณตอนนี้น้องกำลังแบบพอดีพอดีกับการใช้งานมากๆเลยเอฟกลัวว่าถ้าเกิด organizer ต่อให้มันเป็น 1.2 ของ Samorga หรืออะไรก็ตามเนี่ยมันก็จะกินที่ขึ้นอีกนิดนึงอยู่ดีถูกไหมล่ะนะฉะนั้นใบนี้เอฟก็เลยแบบตัดสินใจไม่ใส่เพราะว่าของที่ใส่อยู่มันกำลังพอดีนะคะก็มาดูกันว่าเอฟใส่อะไรไปบ้างนะมุมนี้ก็จะใส่อย่างที่บอกเป็น card holder ของ Chanel อันนี้นะใช้เป็นกระเป๋าตังกระเป๋าใส่บัตรใช้เป็นแบบใช้เป็นทุกอย่าง ใส่เหรียญด้วยทุกอย่างนะคะคุ้มจริงนะแล้วก็มุมนี้ก็จะมีตัวซับมันของมูจิ นะของก็คือเหมือนเดิมๆนะอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น LV Clay นะคะใส่ของกระจุกกระจิก นะแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น AirPods นะคะเจ้าประจำมันเริ่มเสียแล้วเนี่ย จะต้องซื้อใหม่แล้วหรออายุมันสั้นจังเลย2ปีเองได้มั้งเนี่ย AirPods เนี่ยนะคะ อ่ะก็ด้านในก็เป็นแบบนี้สะอาดสะอ้านนะคะค่อนข้างกว้างนะคือจริงๆอ่ะมันใส่ของได้เยอะทุกคนมันกว้างมันแบบมีความแบบยืดหยุ่นแบบนี้นะคะต่อให้ใบนี้มันเป็นวินเทจก็จริงแต่ว่า canvas มันก็จะยังไม่ได้แบบหนาไม่ได้หนักเหมือนกับวินเทจที่แบบยุค 90 ยุค 80 อะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่ได้ขนาดนั้นนะคะก็มันจะมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงนะใส่ของได้เยอะ แต่ถ้าเกิดเราใส่ของเยอะเกินไปน้องจะมีความแบบปิดแล้วมันจะย่น มันอาจจะแบบย่นย่นอย่างนี้ตามของที่เราใส่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะฉะนั้นก็เอฟอยากให้มันทรงสวยอ่ะเอฟก็คือใส่ของเท่าเมื่อกี้นะคะมันอาจจะแบบไม่ได้เยอะมากแต่ว่า มันก็ยังอยู่ในจุดที่แบบทรงมันยังสวยอยู่เนาะ นี่นะคะด้านในก็เป็นแบบนี้ทีนี้มาว่ากันถึงข้อดีข้อเสีย นะคะ เวลาที่เอฟใช้งานแล้วเกิดขึ้นเนี่ยก็ข้อดีก่อนเลยนะทุกคนคือน้องเป็น compact แบบเป็นกระเป๋าที่ค่อนข้าง compact แต่ว่ายังใส่ของได้เยอะอยู่นะคะ อย่างที่บอกถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ได้แคร์ว่ามันจะแบบบิดเบี้ยวหรือแบบย่นเสียทรงหรืออะไรอย่างเงี้ยจะใส่ของเยอะกว่า F อีกก็ได้นะเพราะว่าน้องเป็น canvas ที่มีความแบบยืดหยุ่นพอสมควรนะคะ ก็คือใส่ของได้ค่อนข้างเยอะนะถ้าเทียบกับความเป็นแบบกระเป๋าที่ค่อนข้าง compact ไปไหนไปกันสะพายแล้วแบบไม่เกะกะอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบไปง่ายนู่นนี่นั่นนะคะ ก็สะดวกนะ ก็ใส่ของได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ในเรื่องของการสะพายเนี่ยก็ค่อนข้างสะดวกนะคะ ในความยาวของสายที่เอฟทำมาเนี่ยก็คือ คล้องแขนก็ยังได้อยู่เดี๋ยวเอฟยืนให้ดู เนี่ยคล้องแขนแบบนี้ก็ยังได้อยู่ไม่ยาวจนเกินไปนะคะ ยังอยู่ในจุดที่แบบไม่ไปตีคนอื่นอะ <laughs> ไม่แกว่งไปตีคนอื่นนะคะยังอยู่ที่จุดที่แนบตัวอยู่นะแล้วก็สะพายไหล่ก็โอเคนี่ นะก็ไม่ติดไหล่นะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกสายก็อาจจะไม่ได้ใช้สายเดิมนะหรือเพิ่มเติมด้วยตัวขยายความยาวสายนั่นเอง ก็สะพายแล้วแบบสบายๆอ่ะ ชิลๆนะมีความแบบชิลๆแต่ก็ยังชิคๆอยู่นู่นนี่นั่นนะคะ เนื่องจากน้องเป็น monogram มันก็ตะโกนความเป็น louisvuitton ออกมาอยู่แล้วใช่ไหมล่ะนะก็เป็นข้อดีของน้องที่ใส่ของได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ในเรื่องของการสะพายเนี่ยก็ค่อนข้างคล่องตัวนะคะ ใช้ได้หลายแบบ หรือว่าใครจะไปเอาสายแบบสายยาวนะสายยาวมาสะพายเป็น shoulder bag หรือ cross body เลยก็ได้นะคะ แต่เอฟลองแล้วเอฟไม่ค่อยชอบลุคมันเท่าไหร่ เอฟชอบลุคของการคล้องแขนกับสะพายขึ้นไหล่เป็นเคนดอลมากกว่า <laughs> สะพายขึ้นไหล่เป็นเคนดอลนี่อย่างเงี้ย ดูแบบไม่ตั้งใจอย่างงี้มากกว่านะคะ ก็ นะค่อนข้างเป็นกระเป๋าที่มีความหลากหลายในการสะพายได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ ทุกคนก็ถือเป็นข้อดีอย่างยิ่งยวดของน้องนั่นเองนะคะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือน้องค่อนข้าง secure นะ คือน้องมีตัวซิปตัวเนี้ยนะคะ ในการแบบเก็บของ ซึ่งมันทำให้เวลาอย่างเวลาอันเนี้ย ที่เอฟเจอเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในข้อเสียเลยนะทุกคน คือฐานมันบางใช่ไหมฐานมันบางแบบนี้ ฉะนั้นเวลาวางปุ๊บบางทีอ่ะเอฟเป็นโรคจิตเอฟชอบวางกระเป๋าตั้งให้แบบเอฟเห็นอ่ะแล้วเอฟรู้สึกว่ามันจะสวยอ่ะเข้าใจปะ เนี่ยน้องมันจะล้มแบบนี้เลย <laughs> น้องล้มนะ ซึ่งถ้าไม่มีตัวซิปตัวนี้ของข้างในมันก็อาจจะกระจายออกมาได้นะคะ ฉะนั้นตัวซิปตัวนี้ก็คือมีประโยชน์มากๆในการที่แบบจะช่วยปกป้องกระเป๋าข้างในของข้างในนะคะ ให้มันไม่หกลงมาง่ายๆนู่นนี่นั่น ก็คือเป็นกระเป๋าที่มีความ secure นะ แล้วก็ซิปของ louisvuitton ก็เนี่ย รูดง่ายรูดง่ายโอเค ใช้ได้เลยนะคะ ทีนี้มาถึงข้อเสียที่เอฟเจอและเอฟค่อนข้างรำคาญนะก็คือจุดเดียวกับข้อดี <laughs> จุดเดียวกับข้อดีเมื่อกี้ก็คืออีซิปนี่แหละ <laughs> อีน้องซิปเนี่ยคือเวลาถืออย่างเงี้ยทุกคนแล้วบางทีแบบเอฟคล้องแขนอยู่อย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดสมมติว่ามีของมีอะไรอย่างเงี้ยน้องอะเป็นกระเป๋าที่แบบเปิดด้วยมือเดียวค่อนข้างยากอะคือต้องเอาแบบน้องออกมาอย่างนี้แล้วจับอย่างนี้ใช่ไหมแล้วค่อยดึงอย่างเงี้ยซิปถึงจะเปิดง่ายแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราแบบสะพายอยู่หรืออะไรอยู่อย่างเงี้ยแล้วเราจะเปิดด้วยมือเดียวอะเอฟเจอปัญหากับน้องค่อนข้างเยอะมากมันเปิดไม่ออก มันแบบด้วยจังหวะหรืออะไรของมันก็ไม่รู้อะทุกคนมันเปิดไม่ออกนะฉะนั้นน่ะน้องก็คือแบบมีซิปก็ดี แต่ว่าเวลามีซิปแล้วเวลาเราของเราถืออยู่ในมือหลายๆอย่างเนี่ยจะเปิดซิปด้วยก็ค่อนข้างยากในชีวิตนะคะก็ค่อนข้างยากแล้วถ้าจะเปิดซิปไว้เนี่ยเปิดซิปทิ้งไว้เนี่ย เวลาห้อยแขนคล้องแขนน้องก็จะเปิดแบบเนี้ยเนี่ยมันก็จะเปิดแบบเนี้ย ความปลอดภัยก็คือไม่มีนะคือถ้าจะปิดซิปเวลาจะหยิบของก็เปิดยากถ้าจะเปิดทิ้งไว้ความปลอดภัยก็คือไม่มีเพราะว่าเวลาหิ้วเนี่ยทรงเนี่ยมันก็จะถูกบังคับให้แบบกระเป๋ามันแบบอ้าออกแบบนี้ใช่ไหมฉะนั้นน่ะความปลอดภัยก็คือจะไม่มีเราก็ต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งจะเอาความปลอดภัยแล้วเปิดลำบากหรือเอาความสบายแล้วดูดิของอาจจะหายได้อะไรอย่างเงี้ย นะคะก็เป็นจุดเดียวแหละที่เอฟรู้สึกว่ารำคาญจังเลย <laughs> รำคาญจังเลย คือจะหยิบของแบบเวลามีของอย่างอื่นอยู่ในมือเนี่ยค่อนข้างยากนะคะแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เป็นข้อเสียนะก็อาจจะอย่างที่บอกแหละว่าน้องตั้งด้วยตัวเองค่อนข้างยากนะคะทุกคนคือเอฟอะเวลาเอฟใส่ของอย่างเมื่อกี้มันก็จะมีแบบ LV Claim มี AirPods อะไรเงี้ยเหมือนเป็นฐานให้น้องใช่ไหมแต่พอน้องแบบใส่ของน้อยกว่านั้นน่ะ มันก็จะแบบตั้งยากค่ะทุกคนยกเว้นเราจะกดลงไปอย่างเงี้ยกดลงไปอะซึ่งแบบมันจะเป็นการทำร้ายแคนวาสหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็นะคะก็น้องก็ตั้งยากนั่นเอง <laughs> นะสำหรับเอฟที่แบบบางทีอยากจะวางเพื่อถ่ายรูปวางแบบทิ้งไว้กลับบ้านวางไว้ตั้งๆให้มันแบบสวยหันมามองแล้วก็จะเจอกระเป๋าของเราอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเข้าใจอารมณ์ใช่ปะ ไม่อยากแบบวางนอนมันก็จะไม่เห็นใช่ไหมล่ะถ้าวางนอนอย่างเงี้ยมันจะเห็นอะไรถูกปะล่ะอุตส่าห์ซื้อเป็นเชอร์รี่มาก็อยากเห็นไงฉะนั้นนะคะน้องก็ตั้งค่อนข้างยากยกเว้นมีของข้างในที่แบบฟูๆจริงๆอ่ะน้องก็จะตั้งได้นะคะก็ประมาณนี้แหละทุกคนจริงๆมันก็มีแค่นี้นะในส่วนของข้อเสีย นะคะแล้วก็อีกจุดหนึ่งไอ้ที่เอฟกลัวเนี่ยก็คือความที่ เขาอ่ะใช้ตัวรางซิปตัวเนี้ยเป็นตัวรับน้ำหนักของสายถูกไหมฉะนั้นน่ะเอฟแอบกลัวมากเลยว่าอีผ้าตัวเนี้ยมันจะขาด <laughs> เพราะว่าดูดิมันมีความแบบบิดนะผ้ามันมีความบิดอยู่นะคะก็ มีความกลัวว่ามันจะขาด แต่คิดว่าถ้าเกิดมันขาดจริงๆ ตัวนี้มันก็เป็นจุดที่ซ่อมได้นะ มันไม่เหมือน canvas ตัวนี้ที่ถ้าเกิดแบบแหกไปแล้วอย่างเงี้ย <laughs> louisvuitton คือไม่รับซ่อมแล้วนะ ถ้าเกิดสมมติ canvas ตัวเนี้ยมันแหกไปมันขาดหรือว่าลายมัน fade อย่างเงี้ยเขาก็จะไม่รับซ่อมแล้ว แต่เอฟก็มองว่าตัวเนี้ยมันเปลี่ยนได้แหละต่อให้มันเป็นร้านข้างนอก หรือว่าเป็นช็อปหลุยเองนะคะ ก็มันก็ยังเปลี่ยนได้อยู่นะคะ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่แอบกังวลนิดนึง แต่ว่าก็ไม่ซีเรียสมากเพราะว่าอย่างที่บอกคิดว่ามันน่าจะยังเปลี่ยนได้อยู่นะ ก็ประมาณนี้ทุกคนสำหรับน้องคนนี้ Pochette Accessoires นะคะ ก็ เชื่อแหละว่าทำไมคนถึงชอบแล้วก็ตามหากัน เพราะว่าในเรื่องของความสะดวกสบายในเรื่องของการใส่ของได้เยอะ แล้วก็ถ้าก่อนหน้านี้นะไม่นับปัจจุบัน <laughs> ปัจจุบันมันแพงมาก ถ้าก่อนหน้านี้มัน 20,000 แบบ 20,000 กว่าบาทใช่ไหมมันก็ยังรู้สึกว่าแบบเฮ้ยได้แบบกระเป๋าหลุยที่แบบสะพายได้นู่นนี่นั่น มีความคล่องตัวแล้วก็เอาสายยาวมาใส่ได้ด้วยอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างคุ้มค่ามาก นะคะ แต่ถ้าณปัจจุบันเนี่ยมือหนึ่ง 42,000เนี่ยเอฟก็รู้สึกว่ามันไม่คุ้มนะทุกคนพูดตรงๆนะถ้าเกิดใครชอบอันนี้อยู่ แล้วไม่ได้มีงบประมาณเหลือเฟือแบบไม่ได้รวยเวอร์แบบโอ้42,000ก็ซื้อไปเถอะอะไรเงี้ยเอฟก็แนะนำว่าลองดูเป็นตลาดมือสองก็ได้นะคะ ก็สภาพดีๆ ราคาน่ารักก็ยังพอมีอยู่บ้างนะในระดับประมาณแบบ 15,000 20,000 20,000 กว่าๆ 20,000 ปลายๆเนี่ยก็ยังเห็นอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครงบไม่จำกัดไปมือหนึ่งเลยก็ได้ แต่หายากนะ <laughs> ของหายากเวอร์คือเอฟอะเข้าไป refresh เว็บหลุยอะเอฟไม่เคยเห็นแบบอีตัวเนี้ยในมือหนึ่งอะไม่เคยเห็นมีของเลยทุกคนนะ ถ้าเกิดใครจะอยากได้ใครจะได้จากตัวมือหนึ่งเนี่ยก็ค่อนข้างต้องใช้แต้มบุญเยอะอาจจะต้องแบบไปทำสังฆทานก่อนซื้ออะไรอย่างเงี้ย <laughs> ถึงจะเจออะไรอย่างงี้หรือเปล่านะคะ ก็นะถ้าเกิดใครมีโอกาสมีจังหวะดีๆ ก็แนะนำนะคะสำหรับตัวนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นตัวธรรมดา หรือเป็นตัว limited แบบนี้ก็ได้ คือเอฟอะส่วนตัวชอบตัวเชอรี่ไม่ได้ชอบรุ่นนี้ขนาดนั้นหรอก ซื้อเพราะมันเป็นเชอรี่ แล้วปรากฏว่าในการใช้งานในการอะไรอย่างเงี้ยก็น้องก็โอเคมากๆเลยค่อนข้างใช้บ่อยนะคะ ก็เชียร์นะถ้าเกิดสมมติว่าใครมองอยู่ก็เชียร์ค่ะนะ ก็ถ้าเกิดมีคำถามตรงไหนคอมเมนต์ไว้ที่ comment section ด้านล่างได้นะคะ แล้วก็เจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ